สวัสดีครับ คืนนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของตึกแห่งหนึ่งนะฮะ ตึกที่มันยืนตระหง่านอยู่ใจกลางเมืองเลย แต่ว่ากลับถูกทิ้งร้างเอาไว้ในความมืดมิด เป็นคำถามที่ผมว่าหลาย ๆ คนคงเคยรู้สึกเหมือนกันนะครับ เวลาที่เรามองออกไปเนี่ย ไม่รู้ทำไมสายตามันจะถูกดึงไปที่ตึกนั้นเสมอเลย ตึกที่มันดูแปลกแยก ดูไม่เหมือนตึกอื่น ๆ รอบ ๆ ตัวมันเลย มันเหมือนเป็นภาพของความสำเร็จที่ถูกใครสักคนกดปุ่มพอสค้างเอาไว้อย่างนั้นเลยฮะ ความสูงที่มันควรจะสว่างไสวไปด้วยแสงไฟ กลับมีแต่ความมืดแล้วก็ความเงียบฮะ มันก็ยืนของมันอยู่อย่างนั้นเหมือนกับกำลังจ้องมองเมืองที่ยังคงเดินไปข้างหน้า โดยที่ตัวมันเองถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เอาละครับ เรามาเริ่มค่อยๆดำดิ่งไปกับเรื่องราวของตึกแห่งนี้กันดีกว่า เรื่องของสิ่งก่อสร้างที่สุดท้ายแล้วกลายเป็นเหมือนอนุสาวรีย์ของความว่างเปล่า ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองใหญ่ คือเรื่องที่เราจะมาคุยกันคืนนี้นะครับ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องผีแบบที่เราคุ้นเคยกัน ไม่ใช่เรื่องของวิญญาณใครคนใดคนหนึ่งที่ถูกผูกมัดไว้ด้วยความแค้น แต่มันคือวิญญาณของยุคสมัย ทั้งยุคเลยที่ถูกทิ้งเอาไว้ข้างหลัง จากวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ครั้งหนึ่ง มาถึงส่วนที่ 2 กันนะครับ ความฝันที่ถูกแช่แข็ง คือก่อนที่ตึกนี้จะกลายมาเป็นสภาพอย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้ รู้ไหมครับว่าครั้งหนึ่งมันเคยเป็นเหมือนศูนย์รวมของความฝัน แล้วก็ความทะเยอทะยานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์บ้านเราเลย ใช่ครับ ตึกนี้เนี่ยเขาไม่ได้สร้างมาให้มันร้างนะฮะ แต่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อให้มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความสำเร็จเลย ในยุคที่เราประเทศไทยกำลังจะกลายเป็นเสือตัวใหม่ของเอเชีย สถาปัตยกรรมของมันเนี่ยก็คือโอ้โหทะเยอทะยานมากๆ อย่างระเบียงครึ่งวงกลมที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ยนะฮะ มันเหมือนเป็นการประกาศเลยว่าทุกห้องจะต้องได้เห็นวิวโค้งน้ำที่สวยที่สุด มันเลยไม่ใช่แค่ตึกธรรมดา ไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย แต่มันคือถ้วยรางวัลของชีวิตเลยแหละครับ แล้วทุกอย่างก็มาถึงจุดเปลี่ยนครับ วิกฤตต้มยำกุ้งในปี 2540 นั่นแหละครับ จุดเริ่มต้นของจุดจบ มันเหมือนระเบิดทางการเงินลูกใหญ่ที่ทำให้ความฝันทุกอย่างพังทลายลงมาในเวลาแค่ข้ามคืน และนี่ก็อาจจะเป็นตัวเลขที่ฟังแล้วน่าจะปวดที่สุดเลยฮะ ตึกนี้สร้างไปแล้วเกือบ 80% 80% นะครับ คือเหลืออีกแค่นิดเดียวเท่านั้น อีกแค่นิดเดียวจริง ๆ ความฝันก็เกือบจะเป็นจริงอยู่แล้ว แต่แล้วทุกอย่างก็ต้องหยุดลง แค่นั้นเลย ภาพนี้มันเปรียบเทียบให้เราเห็นได้ชัดเจนที่สุดเลยนะครับ จากยุคของความหวัง ความทะเยอทะยานที่เหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุด พลิกกลับกลายเป็นการล่มสลายแบบฉับพลัน มันคือการแช่แข็งอนาคตเอาไว้เลยครับ ณ จุดนั้น จุดที่ทุกอย่างมันหยุดนิ่งไปหมด แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องราวมันซับซ้อนกว่านั้นอีก ความมืดมิดที่ปกคลุมตึกนี้อยู่เนี่ย เอาเข้าจริง มันไม่ได้เพิ่งจะมาเริ่มตอนปี 40 นะครับ แต่มันมีเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้นก่อนหน้านั้น นานแล้ว อันนี้คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ มักจะลืมกันไปนะฮะ คือถ้าเราลองมองย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์นี้ดีๆเนี่ย จะเห็นเลยว่าช่วงต้นยุค 90 เนี่ย คือจุดเริ่มต้นของโครงการที่เต็มไปด้วยความฝันเลย แต่พอมาถึงกลางยุค 90 เท่านั้นแหละครับ กลับมีคดีความที่มัน ซับซ้อนมากเกิดขึ้น ซึ่งมันไปเกี่ยวข้องกับเจ้าของโครงการ แล้วก็โยงไปถึงการเสียชีวิตของคนสำคัญคนหนึ่ง เรื่องนี้แหละครับ ที่มันสร้างประวัติศาสตร์ด้านมืดขึ้นมา ผูกติดกับตึกนี้ จนคนในยุคนั้นเขาพูดกันว่า ตึกเนี้ยมันมีคำสาป คำพูดนี้มันสะท้อนความรู้สึกของคนในยุคนั้นได้ดีมากๆเลยครับ มันกลายเป็นเหมือนคำสาปที่แปะติดอยู่กับตึกนี้ไปเลย แล้วพอวิกฤตปี 40 มาถึง มันก็ยิ่งเหมือนเป็นการตอกย้ำ เป็นการยืนยันเข้าไปอีกว่า คำสาปนั้นมันเป็นเรื่องจริง เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่า ว่าผีที่เขาว่ากันว่าสิงอยู่ในตึกนี้เนี่ย แท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ เพราะมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคุ้นเคยกันก็ได้ แนวคิดหลักของเรื่องนี้ก็คือ ลองนึกภาพตามนะครับว่าสถานที่เนี่ยมันก็เหมือนกับวัตถุชิ้นหนึ่ง มันสามารถบันทึกแล้วก็ดูดซับเอาความทรงจำเอาพลังงานต่างๆ ไว้ได้ แล้วตึกแห่งนี้มันก็เหมือนกับได้ดูดซับพลังงานที่มันหนักหน่วงมากๆ ไว้ถึง 2 ชั้น ซ้อนทับกันอยู่ เรื่องพวกนี้เป็นประสบการณ์ที่มาจาก กลุ่มนักสำรวจเมืองที่เคยแอบเข้าไปนะครับ คือเขาไม่ได้เล่าว่าเจอผีเป็นตัวๆเลยนะ แต่เขาเล่าถึงความรู้สึก เล่าถึงเงาที่มันวูบไหวอยู่ตรงหางตา เสียงกระซิบเบาๆที่มากับลม และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ความรู้สึกหดหู่ สิ้นหวังที่มันเหมือนเกาะกินอยู่ทุกชั้น ทุกอณูของตึกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่สำคัญที่สุดก็คือ ผีของที่นี่เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่วิญญาณของใครสักคน แต่มันคือตะกอนของอารมณ์ ความรู้สึกร่วมกันของคนเป็นแสนๆที่ล้มไปพร้อมกับตึกนี้ในปี 40 แล้วมันก็มาผสมกับความมืดมิดจากคดีปริศนาในช่วงแรก อารมณ์ทั้งหมดนั้นมันยังติดอยู่ตรงนั้น ยังวนเวียนอยู่ ไม่ได้ไปไหนเลย และในส่วนสุดท้ายนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่า แล้วตึกแห่งนี้มันได้ทิ้งอะไรไว้ให้เราในปัจจุบันบ้าง แล้วมันทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจในเรื่องอะไร สิ่งที่อาจจะเรียกได้ว่าน่าขนลุกที่สุดที่นักสำรวจไปเจอมา ก็คือข้าวของต่างๆที่ถูกทิ้งไว้ เหมือนกับว่าเวลามันหยุดเดินไปจริงๆ ปฏิทินที่ยังค้างอยู่ที่ปี 1996 อ่างอาบน้ำหรูๆที่พลาสติกยังห่ออยู่เลย เครื่องครัวที่ยังอยู่ในกล่องไม่เคยถูกแกะ ทั้งหมดเนี่ยมันคือซากของความฝันที่ถูกแช่แข็งเอาไว้ เป็นเหมือนไทม์แคปซูล ที่บันทึกวินาทีสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะพังทลายลงมา และนี่ ก็คงเป็นบทสรุปถึงหน้าที่ของตึกนี้ในปัจจุบันนะครับ มันไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นเพื่อให้เราเฉลิมฉลองความสำเร็จ แต่มันยืนอยู่เพื่อตักเตือน ตักเตือนเราว่าความทะเยอทะยานที่มันสูงเกินไป เมื่อถึงวันที่มันล้มลงมา บาดแผลที่มันทิ้งไว้ข้างหลัง มันจะใหญ่และลึกขนาดไหน สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้เราได้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า ระหว่างวิญญาณของคนที่จากไป กับวิญญาณของยุคสมัยทั้งยุคที่ถูกทิ้งให้ตายอยู่อย่างนั้น อะไรกันแน่ที่มันน่ากลัวกว่ากัน